วิชิตพุ่งตัวออกมาจากแนวต้นไม้หนาทึบมองเห็นลานพิธีอยู่ไม่ไกลเขาหยุดยืน หอบอยู่สักพักเพื่อจับจังหวะหายใจสถานการณ์ตรงหน้านั้นนอตึงเครียดหัวหน้าเผ่ากินคนและผู้ช่วยเหลือกำลังจัดเตรียมพิธีกรรม ที่น่ากลัวหินผลึกสีดำลอยอยู่กลางอากาศเปล่งแสงสลัวๆที่ดูดพลังงานจากรอบตัว วิชิตต้องหาทางหยุดมันแต่เขารู้ดีว่าตนเองยังไม่เข้าใจพลังในตัวเขามากพอจะทำลายหินผลึกได้อย่างไรแล้วจะรับมือกับหัวหน้าเผ่าที่แข็งแกร่งได้หรือไม่ เขาค่อยๆเคลื่อนตัวไปข้างหน้าด้วยความระมัดระวังจนเข้าใกล้ขอบของลานพิธีเสียงของหัวหน้าเผ่าดังก้องในอากาศขณะที่เขากำลังท่องบทสวดมนต์ที่ไม่เคยได้ยินมาก่อน เสียงนั้นทำให้วิชิตใจสั่นพิธีนี้คือสิ่งที่ทำให้พลังในตัวเขากำลังถูกควบคุมและหากสำเร็จพลังทั้งหมดของเขาอาจถูกผนึกไว้ในหินผลึกตลอดกาล เขาพยายามคิดหาทางว่าจะเข้าไปโจมตีอย่างไรโดยไม่ถูกจับตัวได้วิชิตมองไปที่พื้นเห็นหอกของทหารยามที่เขาล้มลงก่อนหน้านี้เขาตัดสินใจรีบหยิบมันขึ้นมาใช้เป็นอาวุธเพื่อเตรียมต่อสู้กับหัวหน้าเผ่า ขณะที่เขากำลังเตรียมแผนการหัวหน้าเผ่าก็เงยหน้าขึ้นมองตรงไปยังทิศทางที่วิชิตซ่อนอยู่ราวกับเขารู้แล้วว่ามีใครบางคนกำลังแอบดูอยู่วิชิตรู้สึกถึงความกดดันจากพลังที่หัวหน้าเผ่าปลดปล่อยออกมา มันทำให้เขารู้สึกหนักหน่วงและถูกกดดันจากภายใน เจ้าไม่มีทางหลบหนีได้วิชิตหัวหน้าเผ่ากล่าวด้วยเสียงทุ้มต่ำและเย็นเยียบพลังของเจ้ากำลังจะเป็นของข้าและเมื่อพิธีนี้สำเร็จเจ้าจะไม่มีทางรอดจากเกาะมรณะนี้ไปได้อีก วิชิตไม่พูดตอบแต่เขารู้ว่าต้องทำอะไรพิธีกรรม ต้องถูกหยุดและหินผลึกต้องถูกทำลายแม้ว่าจะเสี่ยงชีวิตก็ตามเขาตัดสินใจแน่วแน่และพุ่งตัวออกจากที่ซ่อนเขาตั้งท่าเตรียมใช้หอกในมือเพื่อจู่โจม หัวหน้าเผ่าหัวเราะเบาๆก่อนจะยกมือขึ้นพลังบางอย่างเริ่มไหลออกจากร่างของเขามันเป็นพลังงานสีดำที่ลอยออกมาจากหินผลึกวิชิตรู้สึกได้ถึงความมืด และความเย็นเยียบที่เข้ามาหาเขามันเหมือนกับมีสิ่งมีชีวิตที่ไม่มีตัวตนคอยกัดกินพลังของเขา เขารู้สึกเหมือนร่างกายถูกดึงลงร่างกายเริ่มหนักและพลังเริ่มถูกดูดออกไปวิชิตพยายามฝืนใจไม่ให้ยอมแพ้แต่พลังมืดนี้แข็งแกร่งเกินไป ทันใดนั้นพลังลึกลับในตัวเขาก็เริ่มตอบสนองอีกครั้งมันค่อยๆไหลผ่านเข้ามาในร่างของเขาเหมือนคลื่นน้ำอุ่นที่ซัดเข้ามา พลังนี้ไม่เพียงช่วยให้เขารู้สึกดีขึ้นแต่ยังทำให้เขาสามารถต่อต้านพลังของหัวหน้าเผ่าได้ด้วย ไม่ข้าจะไม่ยอมวิชิตตะโกนออกมาพร้อมกับยกหอกในมือขึ้นฟาดไปที่พลังมืดที่กำลังเข้ามาใกล้พลังที่ปลดปล่อยออกมาจากตัววิชิตทำให้มวลพลังมืดของหัวหน้าเผ่าหยุดชะงักไปชั่วขณะ หัวหน้าเผ่ามองวิชิตด้วยความตกใจเจ้าเจ้ามีพลังที่ไม่ธรรมดาจริงๆแต่ข้าจะไม่ยอมแพ้เขากล่าวด้วยเสียงดังลั่นก่อนจะสั่งให้ทหารยามทั้งหมดเข้ามาโจมตีวิชิตพร้อมกัน ทหารยามหลายคนพุ่งเข้ามาจากทุกทิศทางวิชิตรู้ว่าการต่อสู้ครั้งนี้จะยากกว่าที่เคยเจอแต่เขาไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากสู้ให้ถึงที่สุดเขาต้องหยุดพิธีนี้ให้ได้ วิชิตต้องเผชิญกับการต่อสู้ที่ยากลำบากพลังในตัวเขาถูกปลุกเร้าขึ้นมาอย่างเต็มที่ในขณะที่เขาต่อสู้กับทหารยามที่เข้ามาโจมตีพลังลึกลับของเขาก็เริ่มทำงานอีกครั้งเขาสามารถหลบหลีกและตอบโต้ได้อย่างคล่องแคล่วเหมือนนักรบที่ชำนาญ ในระหว่างการต่อสู้วิชิตค่อยๆเข้าใกล้หินผลึกมากขึ้นเรื่อยๆเขารู้ว่าต้องทำลายหินผลึกนี้ให้ได้ก่อนที่พิธีกรรมจะสำเร็จในใจของเขามีแต่คำถามว่าจะทำอย่างไรถึงจะทำลายมันได้ แค่เข้าใกล้หินผลึกแล้วพลังของเราก็จะถูกดูดเข้าไป นั่นหมายความว่าหินผลึกนี้สามารถดึงพลังจากเราได้มันคงเป็นเพราะมันต้องการพลังจากคนที่มีพลังลึกลับเหมือนเราวิชิตคิดในใจ ทันใดนั้นเขาก็รู้ว่าต้องทำอะไรเขาต้องใช้พลังของตัวเองในการทำลายหินผลึกนี้ ให้ได้วิชิตจึงมุ่งหน้าตรงไปยังหินผลึกแต่หัวหน้าเผ่าก็เห็นความตั้งใจของเขาและพยายามขัดขวาง หัวหน้าเผ่าพุ่งเข้ามาด้วยความเร็วพลังของเขาถูกปลดปล่อยออกมาอย่างมหาศาลและเข้ามาโจมตีวิชิตด้วยความรุนแรงพลังมืดของหัวหน้าเผ่าคลุมไปทั่วพื้นที่รอบๆทำให้วิชิตรู้สึกว่าถูกดึงดูดเข้าไปในมวลพลังนี้ แต่วิชิตก็ไม่ยอมแพ้เขาหลับตาลงและรวบรวมพลังทั้งหมด ในตัวเขาเมื่อเขารู้สึกว่าพลังของเขาถูกปลุกให้ตื่นเต็มที่เขาก็เปิดตาขึ้นและพุ่งตัวไปข้างหน้าเข้าสู่ใจกลางของมวลพลังมืดนั้น เสียงระเบิดดังสนั่นพลังที่ปะทะกันระหว่างวิชิต และหัวหน้าเผ่าทำให้หินผลึกเริ่มสั่นไหวหินนั้นเริ่มแตกออกเป็นเสียงๆท่ามกลางเสียงกรีดร้องของหัวหน้าเผ่า หลังจากเหตุการณ์การทำลายหินผลึกผ่านไปวิชิตเดินออกมาจากลานพิธีที่ถูกทำลายโดยไม่มีจุดหมายที่ชัดเจนแม้ว่าพลังลึกลับในตัวของเขาจะสงบลงแต่ความรู้สึกที่บางอย่างยังไม่จบสมบูรณ์ยังคงคุกรุ่นอยู่ในใจเขารู้ว่าภารกิจที่แท้จริงยังคงรอเขาอยู่ วิชิตเดินผ่านป่าทึบที่ปกคลุมไปด้วยความมืดอีกครั้งแสงแดด จากฟากฟ้าลอดผ่านต้นไม้หนาเป็นเส้นสายที่กระจายแสงพอให้เขามองเห็นเส้นทางข้างหน้า แต่ในใจของเขาเต็มไปด้วยความคิดที่ค้างคา เสียงนกร้องจากระยะไกลทำให้เขารู้สึกว่าไม่ควรหยุดพักเขายังคงต้องระวังตัวจากอันตรายที่ไม่คาดคิดวิชิตหันไปทางขวาขณะที่รู้สึกว่ามีบางสิ่งบางอย่างเฝ้ามองเขาจากระยะไกล ทันใดนั้นเขาได้ยินเสียงกิ่งไม้หักดังใกล้ๆความรู้สึกไม่ดีปะทุขึ้นมาในใจวิชิตหยุดเดินและยืนฟังเสียงอย่างเงียบๆแต่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นอีกครั้งเขาค่อยๆเดินต่อไปแต่กลับรู้สึกถึงแรงกดดันจากรอบข้างมันเหมือนกับมีใครบางคนหรือบางสิ่ง กำลังตามเขาอยู่ ในทันใดนั้นเงาของบางสิ่งบางอย่างพุ่งออกมาจากหลังต้นไม้วิชิต หันไปมองในทันทีแต่กลับพบว่าไม่มีสิ่งมีชีวิตใดอยู่ตรงนั้นเขาส่ายหัวเบาๆคิดว่าตัวเองอาจจะอ่อนล้าจากการต่อสู้และการเดินทางอย่างหนักแต่ในใจเขารู้สึกว่ามันไม่ใช่แค่ภาพลวงตา เมื่อเขาเดินต่อไปอีกไม่กี่ก้าวเงานั้นก็ปรากฏขึ้นอีกครั้งคราวนี้มันชัดเจนขึ้นมันดูเหมือนเป็นรูปร่างของคนแต่ไม่สมบูรณ์เป็นเหมือนเงาร่างโปร่งใสที่ยืนอยู่ท่ามกลางหมอกหนาวิชิตหยุดเดินและจ้องไปที่มันหัวใจเขาเต้นแรงขึ้นเพราะความหวาดระแวง ใครนะเขาตะโกนถามแต่ไม่มีเสียงตอบรับเงานั้นไม่เคลื่อนไหวมันยืนอยู่ตรงนั้นเหมือนรออะไรบางอย่าง วิชิตเริ่มก้าวไปข้างหน้าช้าๆแต่ทันทีที่เขายกเท้าขึ้นเงานั้นก็หายไปเหมือนถูกลบออกจากความเป็นจริงวิชิตหันไปมองรอบตัวเขารู้สึกเหมือนถูกล้อมรอบด้วยบางสิ่งที่เขามองไม่เห็น นี่มันอะไรกันเขาพึมพำกับตัวเองความกดดันจากความไม่แน่นอนเริ่มเข้ามาในใจเขาอีกครั้ง ในขณะที่วิชิตกำลังคิดว่าควรจะทำอะไรต่อไปเขาก็ได้ยินเสียงกระซิบเบาๆมาจากด้านหลังเขาหันกลับไปทันทีและพบว่ามีเงาคนปรากฏขึ้นอีกครั้งแต่มันอยู่ใกล้เขามากขึ้น คราวนี้วิชิตรู้สึกได้ถึงพลังบางอย่างที่แผ่ออกมาจากเงานั้นพลังที่คล้ายกับพลังลึกลับในตัวของเขาแต่กลับมีความมืดและเย็นเยียบกว่าพลังนั้น ทำให้เขารู้สึกเหมือนถูกดึงดูดเข้าไปในความมืดที่ไม่มีที่สิ้นสุด เงานั้นเคลื่อนไหวช้าๆและเข้าใกล้วิชิตมากขึ้นวิชิตเตรียมพร้อมสำหรับการปะทะแต่เงานั้นกลับหยุดอยู่แค่ไม่กี่ก้าวจากเขาก่อนที่จะยกมือขึ้นและชี้ไปยังเส้นทางข้างหน้า ไปทางนั้นเสียงกระซิบดังขึ้นอีกครั้งคราวนี้ชัดเจนกว่าครั้งแรกแต่วิชิตไม่สามารถแยกได้ว่าเสียงนั้นมาจากใคร วิชิตจ้องมองเงานั้นอย่างลังเลแต่เมื่อเขามองไปยังทิศทางที่เงานั้นชี้ไปเขาก็พบว่ามีแสงสว่างอ่อนๆลอดออกมาจากระยะไกลแสงนั้นเหมือนจะเชื้อเชิญให้เขาเดินเข้าไป แม้จะมีความรู้สึกไม่แน่ใจในใจวิชิตก็รู้ว่าเขาไม่มีทางเลือกอื่นเขาต้องเดินทางต่อไปเพราะนั่นอาจเป็นโอกาสเดียวในการหาทางออกจากเกาะนี้ วิชิตสูดหายใจลึกและเดินตามทิศทางที่เงานั้นชี้ไปความมืดรอบข้างยังคงล้อมรอบตัวเขาแต่เขารู้สึกได้ถึงบางสิ่งบางอย่างที่กำลังเปลี่ยนไปและเขาเตรียมพร้อมสำหรับสิ่งที่จะเกิดขึ้นในเส้นทางใหม่ที่รอเขาอยู่ข้างหน้า เสียงระเบิดจากพลังที่ปะทะกันระหว่างวิชิตและหัวหน้าเผ่าดังก้องไปทั่วทั้งลานพิธีหิน ผลึกที่เคยลอยเด่นอยู่กลางอากาศเริ่มสั่นไหวอย่างรุนแรงรอยร้าวบนผิวของมันขยายออกไปเรื่อยๆทุกครั้งที่พลังของวิชิตพุ่งเข้าไปปะทะมันดูดซับพลังของเขาไว้ในตอนแรกแต่พลังมหาศาลที่หลั่งออกจากร่างของวิชิตกลับทำให้หินผลึกไม่สามารถรับได้มากพอที่จะควบคุม หัวหน้าเผ่าที่เคยมีท่าทีเย่อหยิ่งตอนนี้กลับแสดงอาการตกตะลึงเขามองเห็นความจริงที่ตนเองพยายามปกปิดมาตลอดหินผลึกนี้ไม่ได้มีพลังที่สมบูรณ์มันเป็นเพียงเครื่องมือที่ต้องพึ่งพาพลังจากบุคคลที่มีพลังพิเศษ เช่นวิชิตหัวหน้าเผ่าคิดว่าการผนึกพลังของวิชิตจะทำให้เขาแข็งแกร่งขึ้นแต่กลับกลายเป็นว่าพลังนั้นเกินกว่าที่เขาจะควบคุมได้ ไม่เจ้าจะทำลายทุกสิ่งหัวหน้าเผ่ากรีดร้องเสียงดังเขาพยายามรวบรวมพลังทั้งหมดที่เหลืออยู่เพื่อหยุดวิชิตแต่สายเกินไปแล้ว วิชิตยกมือขึ้นอีกครั้งรวมพลังที่เหลือในร่างของเขาเขาไม่สนใจพลังที่หัวหน้าเผ่าปล่อยออกมารอบตัวเขาเหมือนถูกล้อมรอบด้วยหมอกสีดำที่ก่อตัวขึ้นอย่างรวดเร็วแต่พลังในตัวของเขาทำให้หมอกนั้นไม่สามารถเข้าใกล้ได้ จบสิ้นสักทีวิชิตตะโกนก่อนจะปล่อยพลังทั้งหมดออกไปในครั้งเดียวมันพุ่งตรงไปที่หินผลึกซึ่งตอนนี้เริ่มมีรอยแตกร้าวลึกขึ้นเรื่อยๆเมื่อพลังของวิชิตเข้าปะทะกับหินผลึกเสียงแตกของมันดังก้องทั่วบริเวณและทันใดนั้นหินผลึกก็ระเบิดออกเป็นเสียงเสียงเศษหินแตกกระจายไปทั่วทั้งลานพิธี พลังมหาศาลที่เคยถูกกักเก็บอยู่ในหินผลึกถูกปล่อยออกมาพร้อมกับแรงระเบิดมันแผ่กระจายไปทั่วทุกทิศทางล้มล้างสิ่งที่อยู่รอบข้างหัวหน้าเผ่าถูกพลังที่ปล่อยออกมากระแทกเข้าเต็มๆร่างของเขาลอยกระเด็นไปไกลและเสียงกรีดร้องของเขาดังเป็นครั้งสุดท้ายก่อนที่เขาจะหายไปในมวลพลังที่แตกกระจาย ลานพิธีถูกทำลายอย่างสิ้นเชิงเศษหินและควันจากการระเบิดปกคลุมไปทั่วบริเวณวิชิตยืนอยู่ท่ามกลางความเงียบงันเขาหอบหายใจหนักร่างกายของเขาเต็มไปด้วยเหงื่อและเหนื่อยและแต่เขาก็รู้ว่าตอนนี้เขาทำสำเร็จแล้ว หลังจากการระเบิดนั้นทุกอย่างเงียบสงบลงวิชิตยืนอยู่ท่ามกลางซากปรักหักพังของลานพิธีเขามองไปรอบๆด้วยความรู้สึกที่หลากหลายการทำลายหินผลึกทำให้เขารู้สึกโล่งใจแต่ในขณะเดียวกันเขาก็รู้สึกถึงความว่างเปล่าที่ทิ้งไว้พลังลึกลับที่เคยคุกคามเขาตลอดเวลานี้กลับจางหายไป จบแล้วจริงๆวิชิตพูดเบาๆเขามองไปที่ท้องฟ้าที่ดูเหมือนจะเปิดโล่งขึ้นไม่มีหมอกหนาทึบที่คอยปิดกั้นแสงแดดเหมือนก่อนหน้านี้อีกแล้ว แต่นั่นไม่ใช่จุดจบของทุกสิ่งวิชิตรู้ว่าแม้หินผลึกจะถูกทำลายแต่เผ่ากินคนยังคงมีอยู่พวกมันอาจไม่หมดสิ้น แต่พลังที่คอยควบคุมพวกมันได้อ่อนแอลงเขาต้องหาทางรอดจากเกาะนี้และหาคำตอบว่าพลังที่อยู่ในตัวเขานั้นมาจากไหนและทำไมถึงถูกปลุกขึ้นบนเกาะมรณะนี้ เขาเริ่มเดินไปข้างหน้ามุ่งหน้าออกจากลานพิธีที่เคยเต็มไปด้วยความน่ากลัว ตอนนี้เหลือเพียงแค่ซากที่ถูกทำลายวิชิตรู้ดีว่ายังมีการเดินทางที่ต้องทำต่อไป วิชิตรู้ดีว่าการปะทะกับทหารยามที่เข้ามาใกล้ไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ในเวลานี้เขาไม่มีทางเลือกอื่นสถานการณ์บีบบังคับให้เขาต้องลุกขึ้นสู้เขากำหมัดแน่นก้มตัวต่ำลงเพื่อเตรียมพร้อมรับมือในขณะที่ทหารยามสองคนกำลังเร่งฝีเท้าเข้ามาใกล้ ทหารยามที่ถือหอกในมือเหวี่ยงหอกไปยังวิชิตด้วยความรุนแรงเงาวาวของหอกสะท้อนกับแสงไฟจากลานพิธีทำให้บรรยากาศเต็มไปด้วยความกดดันวิชิตเบี่ยงตัวหลบได้อย่างเฉียดฉิวแต่เขาไม่มีเวลาให้ลังเลดอวยอความคล่องแคล่วที่ฝึกมาจากการใช้ชีวิตในป่าเขารีบหยิบกิ่งไม้ขนาดใหญ่ที่อยู่ใกล้มือขึ้นมาทันทีก่อนจะหวดไปที่หัวของทหารยามคนหนึ่งที่พุ่งเข้ามาใกล้จนล้มลงทหารยามล้มกระแทกพื้นเสียงดังหอกหลุดจากมือและกระเด็นไปไกล ทหารยามอีกคนไม่รอช้าตรงเข้ามาหาวิชิตอย่างรวดเร็ววิชิตต้องตัดสินใจทันทีด้วยความเร็วที่เพิ่มขึ้นจากพลังลึกลับในตัววิชิตกระโดดหลบข้ามไปอีกด้านก่อนจะใช้แรงทั้งหมดเหวี่ยงกิ่งไม้ฟาดเข้าที่ท้องของทหารยามทหารยามโค้งตัวด้วยความเจ็บปวดก่อนจะล้มลงไปกองกับพื้น วิชิตหอบหายใจแรงความตึงเครียดของการต่อสู้ทำให้เขารู้สึกเหมือนเลือดสูบฉีดทั่วร่างเขาก้มมองทหารยามที่หมดสติอยู่บนพื้น และรู้ว่าเวลาของเขาเหลือน้อยลงทุกทีถ้าไม่หนีออกจากที่นี่ตอนนี้มีโอกาสสูงที่เผ่ากินคนจะรู้ว่าเขาหลบหนีได้แล้ว วิชิตรีบหันหลังวิ่งหนีออกจากลานพิธีทันทีเขาลัดเลาะผ่านป่าที่ล้อมรอบลานพิธีโดยไม่สนใจเส้นทางแผนที่เขาวางไว้มานานเริ่มบิดเบี้ยวจากการถูกไล่ล่าแต่ตอนนี้เขาต้องเอาตัวรอดก่อนที่จะทำอย่างอื่นวิชิตวิ่งผ่านต้นไม้ใหญ่และพงหญ้าหนาทึบในขณะที่เสียงใบไม้ไหวจากลมและฝีเท้าของตัวเองก้องอยู่ในหู ในขณะที่วิ่งวิชิตรู้สึกว่ามีบางสิ่งแปลกปลอมเคลื่อนไหวรอบตัวเขามันไม่ใช่เสียงของเผ่ากินคนหรือเสียงของธรรมชาติแต่เป็นเสียงกึกก้องเหมือนการเคลื่อนไหวของสิ่งมีชีวิตที่เขาไม่เคยพบมาก่อนรู้สึกเหมือนเงาทะมึนกำลังเคลื่อนไหวอยู่ด้านข้าง มันวิ่งตามเขาอย่างเงียบๆราวกับกำลังซุ่มดูอยู่ อะไรนะวิชิตพึมพำออกมาพร้อมกับเพิ่มความเร็วในการวิ่งแต่ยิ่งวิ่งเร็วแค่ไหนร่างกายของเขาก็ยิ่งรับรู้ถึงพลังลึกลับที่ค่อยๆปลดปล่อยออกมาพลังนี้ทำให้เขารู้สึกเหมือนกับว่าร่างกายของเขาแข็งแรงและเบาขึ้นเขาไม่เคยรู้สึกเช่นนี้มาก่อนในชีวิต เมื่อวิชิตวิ่งไปถึงเนินหินขนาดใหญ่ที่เขาเคยสำรวจมาก่อนเขาตัดสินใจหยุดพักหายใจหัวใจของเขาเต้นทีร่างกายสั่นเทาด้วยความเหนื่อยล้าแต่สิ่งที่ทำให้เขากังวลไม่ใช่ความเหนื่อยแต่เป็นพลังลึกลับที่เขาเพิ่งได้สัมผัสพลังนี้ไม่ใช่สิ่งที่เขาสามารถควบคุมได้แต่มันก็ดูเหมือนจะตอบสนองต่ออารมณ์ของเขา เกิดอะไรขึ้นกับเราวิชิตพูดกับตัวเองมือข้างหนึ่งจับหินเย็นชืดไว้แน่นเขาเริ่มทบทวนทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในช่วงที่ผ่านมาพลังนี้เริ่มแสดงออกมาอย่างชัดเจนตั้งแต่เขาเข้าใกล้หินผลึกสีดำที่เผ่ากินคนใช้ในพิธีกรรมนั่นอาจเป็นกุญแจสำคัญที่ทำให้พลังในตัวเขาตื่นขึ้นมา ความคิดของวิชิตสับสนเขารู้ว่าไม่สามารถปล่อยให้พลังนี้ครอบงำตัวเองได้แต่ในเวลาเดียวกันเขาก็รู้ว่าพลังนี้อาจเป็นกุญแจสำคัญที่จะช่วยให้เขาหนีรอดจากเกาะนี้ได้เขาต้องค้นหาความจริงเกี่ยวกับพลังนี้และวิธีที่จะควบคุมมันก่อนที่พิธีกรรมของเผ่ากินคนจะสำเร็จ ทันใดนั้นเสียงฝีเท้าของเผ่ากินคนก็ดังขึ้นอีกครั้งพวกมันเริ่มไล่ล่ามาทางเขาวิชิตไม่มีเวลาให้คิดมากเขาต้องรีบหาทางกลับไปยังลานพิธีเพื่อหยุดแผนการของหัวหน้าเผ่าและทำลายหินผลึก วิชิตวิ่งอย่างไม่หยุดยั้งเขาเร่งฝีเท้าเพื่อมุ่งหน้ากลับไปยังลานพิธีหัวใจของเขาเต้นแรงด้วยความตื่นเต้นและความกังวลที่ลานพิธีนั้นหัวหน้าเผ่ากำลังเตรียมทำพิธีกรรมสำคัญพิธีที่จะผนึกพลังในหินผลึก และทำให้พลังในตัววิชิตหายไปอย่างถาวร แต่ในเวลานี้วิชิตรู้แล้วว่าพลังนี้อาจเป็นสิ่งที่เขาต้องการเพื่อรอดพ้นจากเกาะมรณะการทำลายหินผลึกเป็นทางเดียวที่จะยับยั้งแผนการของเผ่าและป้องกันไม่ให้พลังของเขาถูกผนึก ขณะที่เขาใกล้จะถึงลานพิธีวิชิตก็เริ่มรู้สึกถึงแรงกดดันมหาศาลมันไม่ใช่เพียงแค่เสียงฝีเท้าของเผ่ากินคนที่กำลังไล่ล่าเขาแต่เป็นความรู้สึกถึงพลังลึกลับที่กำลังสะสมอยู่ในลานพิธีพลังที่ดูเหมือนจะเติบโตขึ้นทุกวินาที เราต้องทำให้สำเร็จวิชิตพูดกับตัวเองพร้อมกับเร่งฝีเท้าไปยังจุดหมายของเขา วิชิตเดินตามแสงสว่างที่ปรากฏขึ้นตรงหน้าเขารู้สึกถึงความกดดันที่ถาโถมเข้ามาทุกย่างก้าวเสียงกระซิบของเงาที่ชี้นำเขายังคงดังก้องอยู่ในหูแต่มันก็เงียบลงเมื่อเขาเดินลึกเข้าไปในป่าที่ดูแปลกตากว่าเดิม ยิ่งเขาเดินไปไกลเท่าไหร่ป่าก็ยิ่งดูแปลกประหลาดขึ้นต้นไม้รอบตัวเริ่มมีรูปร่างแปลกประหลาดเปลือกไม้เปลี่ยนเป็นสีคล้ำแสงสว่างที่เขาเดินตามนั้นกลับกลายเป็นแสงสีแดงเข้มเหมือนเปลวไฟความรู้สึกไม่สบายใจเข้ามาในจิตใจของเขาอีกครั้ง ในที่สุดเขาก็เดินมาถึงสถานที่ที่ดูเหมือนเป็นลานกว้างกลางป่าลานแห่งนี้ปกคลุมไปด้วยเถาวัลย์แห้งเหี่ยวและมีแผ่นหิน ตั้งอยู่ตรงกลางมันเป็นแผ่นหินใหญ่ที่สลักสัญลักษณ์ที่วิชิตไม่เคยเห็นมาก่อนรอบๆแผ่นหินนั้นมีไฟลุกเป็นวงกลมเหมือนเป็นเวทมนต์บางอย่างที่กักเก็บพลังอยู่ข้างใน เมื่อวิชิตเข้าใกล้แผ่นหินนั้นเสียงกระซิบกลับมาอีกครั้งแต่คราวนี้มันชัดเจนขึ้น เจ้าไม่อาจหนีพ้นความจริงที่รออยู่ วิชิตหันซ้ายหันขวามองหาแหล่งที่มาของเสียงแต่ไม่พบอะไรเขาตั้งสมาธิและเดินเข้าไปใกล้แผ่นหินแม้จะรู้สึกถึงพลังที่แผ่ออกมาแต่เขากลับรู้สึกถูกดึงดูดเข้าไปหา มันเป็นความรู้สึกที่เขาไม่สามารถต่อต้านได้ ความจริงอะไรวิชิตตะโกนถามเสียงดังความโกรธและความสับสนในใจปะทุขึ้นมาเขาต้องการคำตอบเขาต้องการรู้ว่าทำไมเขาถึงถูกนำมาที่นี่และทำไมเขาถึงต้องผ่านอุปสรรคและการต่อสู้ทั้งหมดนี้ ทันใดนั้นแสงสีแดงที่ล้อมรอบแผ่นหินเริ่มเปลี่ยนไปมันค่อยๆสว่างขึ้นเป็นสีทองและทันใดนั้นเงาร่างของบุคคลหนึ่ง ก็ปรากฏขึ้นตรงหน้าเขามันเป็นเงาที่ดูคล้ายกับมนุษย์แต่ร่างกายของมันเปล่งแสงเจิดจ้าออกมา ข้าเป็นผู้พิทักษ์พลังแห่งนี้เสียงทุ้มต่ำดังออกมาจากเงานั้นมันพูดด้วยน้ำเสียงที่น่าเกรงขามแต่ไม่รุนแรงเกินไป เจ้าคือใครและทำไมข้าถึงต้องมาอยู่ที่นี่วิชิตถามอย่างสับสน เงานั้นจ้องมองเขาด้วยสายตาที่ลึกซึ้งเจ้าถูกเลือกเพราะพลังที่เจ้าถืออยู่ไม่ใช่ของเจ้าเอง มันเป็นพลังที่ถูกส่งต่อมาจากยุคโบราณ เจ้าเป็นเพียงผู้ที่ถูกเลือกให้ใช้พลังนี้เพื่อปกป้องและรักษาสมดุลของโลก วิชิตนิ่งเงียบเขาไม่เข้าใจทั้งหมดแต่สิ่งหนึ่งที่เขารับรู้ได้คือเขาไม่ได้มีชีวิตธรรมดาอีกต่อไปแล้วเขาเป็นส่วนหนึ่งของบางสิ่งที่ใหญ่กว่า แล้วข้าจะต้องทำอะไรวิชิตพูดออกมาในที่สุด เงานั้นยิ้มเล็กน้อยเจ้าจะต้องทำหน้าที่ของผู้พิทักษ์แต่ก่อนอื่นเจ้าต้องเผชิญหน้ากับความจริงในตัวเจ้าเองเสียก่อน ทันทีที่เงาพูดจบพื้นดินรอบตัววิชิตก็เริ่มสั่นไหวแผ่นดินแตกออกและเขาก็ตกลงไปในความมืดที่ไร้จุดหมายเขาตกลงมาในความมืดลึก และเย็นเยียบรู้สึกเหมือนจะไม่สิ้นสุดจนกระทั่งในที่สุดเขาก็ลงมาถึงพื้น เมื่อเขาลุกขึ้นยืนเขาพบว่าตนเองอยู่ในห้องที่ล้อมรอบไปด้วยกระจกจำนวนมากภาพสะท้อนของตัวเขาเองปรากฏขึ้นบนกระจกทุกบานแต่กลับมีความแตกต่างในแต่ละภาพบางภาพแสดงเขาในรูปแบบที่แข็งแกร่งบางภาพแสดงความอ่อนแอและบางภาพเผยให้เห็นด้านมืดที่เขาไม่เคยยอมรับ เจ้าต้องเผชิญหน้ากับตัวเองเสียงกระซิบดังขึ้นอีกครั้ง วิชิตจ้องมองภาพสะท้อนเหล่านั้นอย่างตั้งใจเขาเริ่มตระหนักว่า เขาต้องยอมรับทุกด้านของตัวเองทั้งความแข็งแกร่งและความอ่อนแอเพื่อให้สามารถควบคุมพลังที่ซ่อนอยู่ในตัวเขาได้ ข้าจะไม่หนีอีกต่อไปวิชิตพูดเบาๆก่อนที่เขาจะเดินเข้าไปใกล้กระจกบานหนึ่ง